สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดเสี่ยงเซียมซีไร้เลข ทนายตั้มพาลุงพลสักการะหลวงพ่อรุ่งเสี่ยงเซียมซีไร้เลขเชื่อเป็นผู้กำหนดชะตาตัวเองทนายตั้มถือฤกษ์ดี เก้านาฬิกาสามสิบเก้านาทีพาลุงพลไหว้ขอพรหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือเผยเสี่ยงเซียมซีไร้เลขเชื่อว่าตนจะเป็นคนกำหนดชะตาชีวิตตัวเอง เมื่อช่วงเช้า ทนายษิทราเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มได้เดินทางด้วยรถตู้ส่วนตัวมาที่วัดท่ากระบือตำบลบางยางอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร โดยมีนายชัยพลวิภาหรือลุงพล อายุ สี่สิบสี่ ปีพร้อมด้วยคู่ชีวิตอย่างคุณสมพรหลาโพหรือป้าแตนอายุ สี่สิบสอง ปีเดินทางตามมาสมทบ ด้วยรถตู้โดยสารประจำทางที่เช่ามาอย่างวัดท่ากระบือแห่งนี้ เพื่อมากราบสักการะรูปหล่อองค์หลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยและเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของอำเภอกระทุ่มแบนโดยเชื่อกันว่าการได้มากราบไหว้ขอพรจากองค์หลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือจะทำให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองและช่วยให้แคล้วคลาดปลอดภัยโชคดีมีชัยในทุกๆด้าน เพราะท่านได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเกจิอาจารย์ดังแห่งลุ่มแม่น้ำท่าจีน โดยทนายตั้มได้พาลุงพล กับป้าแตนกราบสักการะปิดทองรูปหล่อ จำลองของหลวงพ่อรุ่งขนาดเท่าองค์จริงที่ตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าและใต้ฐานหลวงพ่อรุ่งองค์ใหญ่ อีกทั้ง ยังให้ลุงพลกับป้าแตนโน้มศีรษะเข้าไปใต้ฝ่าเท้า องค์หลวงพ่อรุ่งจำลอง เพื่อปัดเป่าทุกภัยตามความเชื่อพร้อมกันนี้ยังได้มีการเคาะระฆังเสริมความเป็นสิริมงคลสร้างความสบายใจก่อนเดินทางเข้ากรุงเทพมหานครและนอกจากนี้ลุงพลยังได้เสี่ยงเซียมซีโดยเสี่ยงถึงสามครั้งแต่ไม้เซียมซีไม่มีเลขซึ่งลุงพลเชื่อว่าอาจเป็นเพราะตนคือผู้กำหนดชะตาชีวิต ของตัวเองก็อาจจะเป็นได้ ทั้งนี้ทนายตั้มษิทราเบี้ยบังเกิดเผยว่าวันนี้พาลุงพลกับป้าแตนมาไหว้พระขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล จากองค์หลวงพ่อรุ่งองค์ใหญ่ ที่เลือกหลวงพ่อรุ่งก็เพราะว่า ตนเองนั้นมีบ้านอยู่แถวนี้อยู่แล้ว และที่ผ่านมาการทำคดีใหญ่ๆสำคัญสำคัญทุกคดีก็จะพาลูกความมาไหว้หลวงพ่อรุ่งแล้วประสบความสำเร็จทุกคดี ส่วนเรื่องคดีนั้น ตนเองนั้นยืนยันว่าไม่มีความหนักใจแต่อย่างใดทั้งสิ้น รู้สึกสบายใจที่ได้ทำบุญก่อนที่จะเดินทางต่อไปที่รัฐสภาเพื่อเข้าพบกับคุณศิระเจนจาคะ สสพรรคพลังประชารัฐ ประธานคณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน ความคืบหน้าล่าสุด ทนายตั้มพาลุงพลป้าแตน บุกสภา ร้องศิระปมถูกออกหมายจับ ลุงพลควงทนายตั้มป้าแตน ร้องกมธ.กฎหมาย จี้สอบผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ไม่ยอมรับมอบตัว ฟ้องเท็จ ออกหมายจับ ทั้งที่ไม่มีพฤติการหลบหนี ศิระยืนยัน ไม่ยุ่งสำนวนคดี ขอแม่น้องชมพู่ อย่าให้ใครคนใดคนหนึ่ง มาปิดช่องทาง รับความช่วยเหลือ หลังอัจฉริยะเบรก ลงบ้านกกอก ลั่น ไม่ถอย เตรียมลงพื้นที่ สิบสอง มิถุนายนนี้ มัดมือลุงพล สัญญาต้องรับการตัดสินของศาล ด้านลุงพลยืนยันไม่หลบหนีอย่างแน่นอน เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน เวลา สิบสามนาฬิกาที่โถงกลางอาคารรัฐสภา ทนายษิทราเบี้ยบังเกิดพร้อมด้วย ลุงพลหรือชัยพลวิภาอายุ สี่สิบสี่ ปี ผู้ต้องหาในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ และนางสมพรหลาโพ หรือป้าแตน อายุ สี่สิบสอง ปี เดินทางมายื่นหนังสือ เพื่อร้องเรียนกับนายศิระเจนจาคะ สสกรุงเทพมหานคร พรรคพลังประชารัฐ ฐานะประธานคณะกรรมาธิการ การกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎร โดยคุณศิระกล่าวว่า ตนและกมธ.กฎหมาย เป็นตัวแทนรับหนังสือจากนายชัยพลวิภาในวันนี้ เขามายื่นหนังสือ เพราะติดใจศาลในการพิจารณาออกหมายจับ ยืนยันว่าจะไม่เกี่ยวกับเรื่องในสำนวนคดี ส่วนประเด็นที่พุ่งเป้าและเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาชี้แจง จะเกี่ยวข้องกับรูปคดีหรือไม่นั้น สิ่งใดที่อยู่ในอำนาจ เราจะดำเนินการ ซึ่งไม่ใช่ว่าจะรับเรื่องร้องเรียนในกรณีของนายชัยพล แต่ประชาชนทั่วไปก็สามารถมาร้องเรียนได้ เบื้องต้นเรายังไม่รับเรื่องไว้พิจารณา ซึ่งจะนำเรื่องดังกล่าวเข้าสู่ที่ประชุมกมธ.กฎหมายภายในสัปดาห์หน้า แต่ขึ้นอยู่กับว่าที่ประชุมกมธ.กฎหมายจะรับเรื่องไว้พิจารณาหรือไม่ ย้ำว่าการดำเนินการต่างๆ จะไม่ก้าวล่วงพยานหลักฐานและสำนวนคดีต่างๆ ซึ่งจะดูเพียงแค่ตำรวจไม่อำนวยความยุติธรรมไม่ถูกต้อง อย่างไรก็ตาม หากบรรจุวาระเรื่องดังกล่าวนี้ จึงค่อยมาถามว่าจะเอาใครมาชี้แจงเข้าให้ข้อมูล ตนจับพฤติกรรมของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติขณะลงพื้นที่บ้านกกอกเคยประกาศว่าจะจับผู้ร้ายให้ได้ภายในหนึ่งปี และก็ประจวบเหมาะพอดีพอดีว่าการออกหมายจับครั้งนี้ครบหนึ่งปีพอดี จึงตั้งข้อสังเกตในวันนี้เป็นความบังเอิญหรือมีการกดดันเจ้าหน้าที่หรือไม่ โดยในวันที่ สิบสอง มิถุนายนนี้ ผมและกมธ.กฎหมายจะลงพื้นที่ไปยังบ้านกกอกเพื่อพบกับแม่น้องชมพู่และเจ้าพนักงานสอบสวน เพื่อสอบถามว่าถูกกดดันในการทำคดีหรือไม่นายศิระกล่าว ความคืบหน้าล่าสุดวิรุธชี้ พิรุธตำรวจตั้งข้อหาออกหมายจับลุงพลสะท้อนความล้าหลังกระบวนการยุติธรรม พันตำรวจเอกวิรุธสิริสวัสดิบุตรอดีตรองผู้บังคับการจเรตำรวจและเลขาธิการสถาบันเพื่อการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมหรือสปยท.กล่าวว่า คดีน้องชมพู่เสียชีวิตมีเงื่อนงำจนสุดท้ายนำไปสู่การออกหมายจับลุงพล ผู้เป็นลุงเขยนี้ถือเป็นคดีที่ท้าทายประสิทธิภาพกระบวนการยุติธรรม อาญาของไทยในชั้นสอบสวนอย่างยิ่ง การตั้งข้อหาและการออกหมายจับลุงพลมีข้อสงสัยมากมายว่าตำรวจใช้พยานหลักฐานอะไรไปรายงานต่อศาลซึ่งก็ไม่เห็นตำรวจผู้ใหญ่คนใดออกมาชี้แจงให้ประชาชนหายสงสัยข้องใจแต่อย่างใด และถ้ามีหลักฐานชัดว่าลุงพลเข้าไปข้องเกี่ยว มีเจตนาทำให้น้องชมพู่ตายไม่ว่าจะด้วยการอุ้มหรือเดินนำไปบนภูเขาและทิ้งไว้ตามที่ตำรวจตั้งสมมติฐานจริงเหตุใดจึงไม่มีข้อหาฆ่าผู้อื่น ด้วยนั่นแสดงว่าแท้จริงพยานหลักฐานไม่มีความชัดเจนเลยจึงทำเพียงแจ้งข้อหาพรากเด็กไปจากผู้ปกครองเท่านั้น แต่ก็มีปัญหาว่าพรากด้วยวิธีใดและอย่างไร จนเป็นเหตุทำให้น้องถึงแก่ความตาย ก็ไม่มีใครออกมาอธิบาย หรือชี้แจงเช่นกัน นอกจากนั้น หลังเกิดเหตุลุงพลก็ไม่หนีไปไหน คงอยู่ที่บ้านพักกับภรรยาที่บ้านกกอก แทบจะตลอดเวลา ตำรวจจะออกหมายเรียกหรือแค่โทรศัพท์แจ้งให้ไปรับทราบข้อกล่าวหา ก็ยังทำได้ ไม่จำเป็นต้องไปเสนอศาลออกหมายจับ ทำให้เขาเกิดความเดือดร้อนเสียหาย นำตำรวจคอมมานโดจำนวนมากไปล้อมบ้าน ตอนเช้ามืดด้วย อีกทั้งเมื่อเขาไปติดต่อขอมอบตัว กับตำรวจ ไม่ว่าระดับใดก็ไม่มีใครรับ จ้องแต่จะจับ ตามหมายใส่กุญแจมืออย่างเดียว ถือเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดอย่างหนึ่งของโลก การอ้างกันแต่ว่าเป็นความผิดที่มีโทษจำคุก สาม ปีขึ้นไป สามารถเสนอศาลออกหมายจับได้ทันที หากมีพฤติการหลบหนีไม่ต้องมีหมายเรียก สองถึงสาม ครั้ง นั้น ข้อเท็จจริงเขามีพฤติการดังกล่าวตามที่มีการรายงานหรือไม่ และถ้าหนีเขาจะไปขอพบผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้ถูกจับทำไม